ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกั้นแนวที่นะครับ แล้วก็กันดินไปในตัวนะครับ อันนี้ก็งานของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เจ๊จุ๋มนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่หมูเนื้อตุ๋นนะครับ ตรงวัดหนองจับเต่านะครับ เลยวัดหนองจับเต่าประมาณ 300 เมตรนะครับ 300-400 เมตรนะครับ ด้านข้างก็จะติดกับน้ำนะครับ อันนี้ ครับเราก็จะเสริมด้วยเหล็ก DB 25 มิลนะครับ ทุกระยะ 2 เมตรนะครับ เหล็กตั้งนะครับ และเหล็กนอน DB 12 นะครับ ที่ระยะ 50 เซนนะครับอันนี้ความยาว 72 เมตรนะครับ รากฐานลึกที่ 80 เซนนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ประมาณเมตรเฉลี่ยไม่เกินเมตร50นะครับ ด้านบนก็จะเสียบเป็นเสาไอนะครับ เป็นกำแพงสำเร็จนะครับ ความระยะห่างที่ 3 เมตรนะครับ อันนี้ความลึกที่ 50 เซนนะครับ เพื่อใส่เป็นกำแพงสำเร็จนะครับ อันนี้ครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันจนฝางานจะเสร็จนะครับ ครับขอนี้ของวันที่ 10 นะครับ เดือน 8 นะครับ 67 ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยาครับ